สวัสดีครับ เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลานั่งทำงานอยู่ดีๆ เนี่ย ก็รู้สึกเหมือน ตกเป็นเป้า โดนโยนงานใส่ตลอดเลย หรือบางทีแบบทุ่มเททำงานไปตั้งเยอะแยะ แต่กลับไม่มีใครมองเห็นคุณค่าเลยนะครับ สถานการณ์แบบนี้ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ จะมาสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนมุมมอง จากการที่เราอาจจะเผลอคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อในที่ทำงานเนี่ย ไปสู่การเป็นผู้เอาตัวรอด ที่แบบว่าฉลาดขึ้น ยืนหยัดได้มากขึ้น เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า กลยุทธ์หรือมุมมองแบบไหนที่จะช่วยให้เราแกร่งขึ้น รักษาศักดิ์ศรีตัวเองไว้ได้ในสมรภูมิออฟฟิศนี่แหละครับ
ค่ะความรู้สึกแบบนั้นที่มันท่วมท้นที่มันวนเวียนอยู่ในหัวเรานะคะ อย่างคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นเราอีกแล้วเนี่ย หรือแบบทุ่มเทไปเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเห็นเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ชี้ให้เห็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยค่ะ คือกุญแจมันไม่ได้อยู่ที่การรอให้โลกภายนอก หรือว่าคนอื่นๆ เปลี่ยนไปเพื่อเรานะคะ แต่มันเริ่มจากการปรับเลนส์ที่เราใช้มองสถานการณ์จากข้างในใจเราเองนี่แหละค่ะ
ประเด็นเรื่องการปรับมุมมองจากข้างในอันนี้น่าสนใจมากเลยครับ และจุดเริ่มต้นล่ะครับ ที่แหล่งข้อมูลนั้นเน้นย้ำคือเรื่องอะไรครับ เกี่ยวกับการมองตัวเอง เหมือนต้องเปลี่ยนความคิดพื้นฐานบางอย่างเลย
ใช่เลยค่ะก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการปลดล็อกตัวเองออกมาจากการสวมบทบาทเหยื่อนะคะ คือต้องเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา หรือว่าจมอยู่กับความคิดว่าเราไม่เก่งพอเราไม่ดีพอ ที่น่าสนใจคือแหล่งข้อมูลไม่ได้บอกนะคะว่า คนที่รอดคือคนที่เก่งที่สุดเสมอไป แต่กลับชี้ว่าคือคนที่รู้เท่าทันเกมมากที่สุดค่ะ
รู้เท่าทันเกม
ใช่ค่ะคำว่าเกมในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่งหรืออำนาจอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันคือการอ่านบรรยากาศ การเข้าใจความสัมพันธ์แบบที่ไม่เป็นทางการ หรือแม้กระทั่งการรู้วิธีสื่อสารให้ได้ผลในวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆ ซึ่งบางทีอาจจะสำคัญกว่าความสามารถทางเทคนิคด้วยซ้ำไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ การรู้เท่าทันเกมนี่มันเหมือนกับการพัฒนาความฉลาดทางสังคม ในที่ทำงานหรือ EQ ในออฟฟิศอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกับการปฏิบัติจริง อย่างการตั้งขอบเขตที่แหล่งข้อมูลพูดถึงยังไงบ้างครับ คือการรู้ทันเกมเนี่ยมันช่วยให้เราตั้งขอบเขตได้ดีขึ้นเหรอครับ
เชื่อมกันมากกันค่ะเพราะว่าพอว่าเข้าใจ dynamic ต่างๆ แล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าควรจะวางเส้นแบ่งตรงไหน แล้วก็วางอย่างไร การตั้งขอบเขตอย่างมีศิลปะที่แหล่งข้อมูลแนะนำนะคะ มันไม่ใช่การปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยนะ แต่มันคือการสื่อสารจุดยืนของเราอย่างมืออาชีพ อย่างสุภาพ แล้วก็มีเหตุผลสนับสนุนที่ชัดเจน อย่างตัวอย่างที่ให้ไว้ชัดๆ เลยก็เช่นตอนนี้ผมมีงานด่วนที่หัวหน้ามอบหมายต้องรีบทำให้เสร็จก่อน อาจจะยังรับงานนี้เพิ่มไม่ไหวครับ อะไรแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
มันคือการปกป้องเวลาพลังงานของเรา โดยที่ไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น แล้วก็นอกจากนี้การรู้ทันการเมืองในที่ทำงานก็ช่วยให้เราวางตัวได้ถูก ไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งโดยตรง แต่ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นเป้าโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ครับ คือการตั้งขอบเขตกับการรู้ทันเกมเนี่ย เป็นเรื่องของการป้องกันตัวไม่ให้โดนเอาเปรียบ แต่ก็มีอีกปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยมากเลย คือทำงานแทบตายแต่ไม่มีใครเห็น หรือบางทีผลงานโดนคนอื่นเอาหน้าไปเฉยเลย อันนี้แหล่งข้อมูลมีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากเหมือนกัน แหล่งข้อมูลเสนอแนวคิดว่าทำผลงานไม่ใช่แค่ทำงาน
ทำผลงานไม่ใช่แค่ทำงาน
ใช่ค่ะ คือเน้นว่าการก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ เราต้องรู้จักเก็บหลักฐานความสำเร็จของเราไว้ด้วย และที่สำคัญกว่านั้นคือต้องสื่อสารมันออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย
อืม
อาจจะฟังดูเหมือนเป็นการโปรโมตตัวเองนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการทำให้ผลงานของเรามีตัวตนขึ้นมา อย่างที่แหล่งข้อมูลเปรียบเปรยไว้คมคายมากว่า ผลงานไม่มีเสียง ถ้าเราไม่พูดแทนมัน
โอ้อันนี้จริงเลยครับ
ค่ะ เขาก็แนะนำให้ลองจดบันทึกความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆของเราไว้สม่ำเสมอ แล้วก็หาจังหวะที่เหมาะสมในการนำเสนอ อาจจะเป็นในที่ประชุมหรือการรายงานผลกับหัวหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ
การทำให้ผลงานเป็นที่ประจักษ์นี่เองที่จะช่วยให้เราไม่เหนื่อยฟรีนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายล่ะครับที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำมากๆ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของเกราะป้องกันภายใน หรือเรื่องใจ
ใช่เลยค่ะ เป็นส่วนที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ คือการดูแลจิตใจให้แข็งแรง เพราะเราต้องยอมรับความจริงว่าต่อให้เรามีกลยุทธ์ป้องกันตัวดีแค่ไหน วางแผนดีแค่ไหน มันก็อาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเสียความรู้สึก หรือว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่ให้เกียรติอยู่ดี อันนี้มันห้ามกันยาก
ครับ จริงครับ
สิ่งที่แหล่งข้อมูลย้ำคือ อย่าปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำแย่ๆของคนอื่น มาบั่นทอนหรือมากำหนดคุณค่าในตัวเราเด็ดขาด เราต้องเป็นคนย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอ ด้วยความคิดที่ว่าฉันดีพอในแบบของฉันนะคะ แล้วก็ทุกคนสมควรได้รับความเคารพ ไม่ว่าตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตาม การมีเกราะทางใจที่แข็งแรงนี่แหละค่ะ จะช่วยให้เรายืนหยัดได้ แม้ในวันที่เจอเรื่องหนักๆ
ฟังดูแล้ว การปรับมุมมองสู่การเป็นผู้เอาตัวรอดตามแนวทางนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การยอมจำนนหรือแบบก้มหน้าทนไปวันๆนะครับ แต่มันคือการลุกขึ้นมาควบคุมสถานการณ์ เป็นการกำหนดวิธีการยืนหยัดของเราเอง อย่างมีสติ มีกลยุทธ์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มีใจที่แข็งแกร่งด้วย
ซึ่งก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า การเป็นผู้รอดที่แข็งแกร่งขึ้น รู้เท่าทันเกมมากขึ้นอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ย มันคือเป้าหมายสูงสุดแล้วหรือยัง หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเพียงบันไดขั้นแรก ที่จะนำเราไปสู่การแสวงหาสภาพแวดล้อมการทำงานที่เราไม่ใช่แค่รอด แต่เราสามารถเติบโตได้อย่างมีความสุข ได้รับการยอมรับในคุณค่า แล้วก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งอย่างแท้จริง บางทีการเป็นผู้รอดอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่จุดนั้นก็ได้นะคะ